เอาลงอีก
หน้าตาข้าวหลามข้าวก่ำครับ นี่อาจสิบ่ติดเกียร์ปานใดดอก
หอมเนาะ
เรียบร้อยครับ ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้พ้อกันในเรือนครับยายพลกลับมาแล้วครับหลังจากเราไปเฮ็ดตาครับเราไปลอกตามาก็เลยบ่ได้
อืม
ออกแดดบ่ได้ไปสอนไปหาอยู่หากินให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
อืม โดนๆเห็นกันเที่ยนึงเนาะพี่น้องโอ้ยคิดฮอดพี่น้องเด้
เราไปเฮ็ดมาแล้ว
<laughs>
สองเดือนเนาะเกือบสองเดือน
สองเกือบสองเดือนแล้วล่ะ
ว่าแต่ออกทางนอกได้ครับแต่ก็บ่ได้ตากแดดปานใดเนาะ มื้อนี้ประเดิมครับ สิพามาเฮ็ดข้าวหลามครับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวหลาม ยายพลสิบอกสูตรข้าวหลามครับมื้อนี้
เฮ็ดสู่พี่น้องกินพร้อม
นี่ ข้าวหลามข้าวก่ำครับ
<laughs> สู่ลูกสู่หลานกิน
เฮ็ดกินเองครับอันนี้มาเบิ่งวัตถุดิบครับวัตถุดิบหลักในการเฮ็ดข้าวหลามคือไม้ไม้ปอเนาะอันนี้ อันนี้ไม้ปอครับ ต้องหาอันที่มันมีเกียร์เด้
มันจังติดเกีย
อันนี้คือทำความสะอาดครับล้างแล้วก็ เอาขี้ฝุ่นเอาหยังออกเรียบร้อยครับในบั้งครับสะอาดแล้ว แล้วก็สิมี น้ำกะทิครับ กะทิอันนี้ เคี่ยวใส่กันกับน้ำตาลแล้วเรียบร้อยเนาะ
อืม
แล้วก็จะเป็นข้าวก่ำครับวันนี้ได้ข้าวหลามข้าวก่ำครับ
เอามามูนใส่กันบัด
อันนี้ข้าว นึ่งบ่ทันได้สุกคักเลยครับประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับบ่ได้บ่ได้สุกคัก
บ่ให้มันสุกคัก
นี่ กะ เทกะทิใส่เลยบ่แม่
อืมเอากะทิใส่เลย มูนใส่กันเลยเอาลงเอาลง
บอกเด้อ บอกเด้อส่ำใด
อืม เอาลงอีก
พอแล้วบ่
พอพอ
วัตถุดิบก็บ่หลายเนาะ ก็มีส่ำนี้แหละครับ
คันมีในถั่วต้มถั่วหยังก็เอามาลงนำกันนี่ล่ะใส่เผือกใส่หยังก็ได้ นะ ก็ส่ำเฮามูนข้าวใส่กัน เฮานึ่งบ่ให้มันสุกคัก งั้นเอาหวดมา
ขั้นตอนต่อไปครับวันนี้ พอมูนใส่กันแล้วก็
หาย
หายใส่บั้งเลยครับ ถ้าเรามูนใส่กันแล้วมันหายง่ายเนาะ
อืมง่ายๆ
อันนี้อีกสูตรหนึ่งครับ สูตรยายพลเด้นี่
อืมสูตรหนึ่งเอาข้าวหลามเอาอันข้าวสารห่ายเอา
สูตรหนึ่งข้าวสารเนาะ
อืมต้องล้างบั้งมันสะอาด
ได้แล้วสี่บังแล้วคราวเดียว
ข้างมาหนึ่งไว้หรอ
ทันละค้างอยู่
ถ้าหนึ่ง
เดี๋ยวเฮ็ดกะว่าสิเต็มหวดก่อน อันนี้เป็นสูตรหนึ่งเอาครับ
นั่นหนึ่งเขาสุกคัก
เดี๋ยวได้แล้วก็สิได้หวดครับหนึ่งใส่หวดเลยครับ ไปดังไฟไว้ก่อนข้าวก่ำก็เฮ็ดได้ข้าวขาวก็เฮ็ดได้เนาะ
หางซ่อนละอันหายลงมันจะค่อยอันลงดีบ่หางซ่อนหายมันบ่อยากลงเด้หนึ่งบ่พอสามสิบนาทีดอกมันสุกเอาเต็มหวดอยู่บ่เนี่ยเอาเต็มหวดเลยแม่นบ่ข้าวก่ำอันนี้อ่อนเด้บ่แข็งข้าวก่ำอันนี้
ครับหลังจากให้ได้โดนเติบครับ ไปดังไฟถาเล่าแล้วบางยานี่ก็สิเอา หวดนี่ครับ เอาหวดนี่ไป หนึ่งครับวันนี้ เดี๋ยวทา บางนี้ก่อน ที่เหลือแล้วก็สิ เอาเป็นหนึ่งอีกครับ ที่เหลือเป็นหนึ่งใส่ปิดเนาะหนึ่งใส่กับปิดครับอันนี้หนึ่งใส่หวดครับ ถ้ามันหลายๆก็ นี่แล้วแล้วครับ
มันนานสุก
มันนั่นสุก นี่เด้ได้แล้วครับ ข้าวหลามข้าวกำครับ สูตรหนึ่งครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้าวหลามข้าวก่ำ
สูตรหนึ่งอันนี้คือเสี่ยวมา คนใส่น้ำกะทิอีกครับส่วนที่เหลือเนาะข้าวหลามเอ้ยบ่เป็นข้าวหลามข้าวกำส่วนที่เหลือ เอามาคนใส่กะทิอีก นะ ถ้าได้สุกคักครับกินเลยยันยืงอยู่ ถ้าได้สุกคักปานใดอยู่
นึ่งบ่สุกมาเฮ็ดมันจั่งค่อยเฮ็ดให้มันสุกครึ่งหนึ่งซะก่อนนั่นนะ
พอยำกึดๆจักหน่อยเนาะ
อืม
ประมาณประมาณประมาณยำกึดๆจักหน่อยครับ อ่ะได้แล้วเอาไปหนึ่งทาครับแล้วก็ยังเพิ่นก็สิ กรอกส่วนที่เหลือทาเนาะ จังถามมาซีมนำกันครับซีมบังข้าวหลามข้าวกำ พร้อมหนึ่งแล้วครับ ปิดฝาได้เลยครับ ปิดอยู่บ่ล่ะ <laughs> ปิดได้เลย ตอนนี้ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีครับ หน้าตาบังข้าวหลามครับ
จักว่าร้อนข้าวโพดก็แห้งโลดหวะ
เลี้ยงเลยครับถามันเย็นครับวันนี้
บักข้าวโพดยายพลฟักขาวหังก่ำหว่า
ได้หอดบักข้าวโพด
<laughs> ปลูกไว้นี่ล่ะ
เราหายบังข้าวหลามแล้วเราไป
อืม
หักบักข้าวโพดครับ เดี๋ยวถามันเย็นก่อนเนาะอัน
จั่งใด ฟัก
จะเบิ่ง
ฟักขาวหังก่ำเนาะในมันฟักขาวหังก่ำ
เบิ่งหน่อยครับ ข้าวโพดม่วง
อืมข้าวโพดน้อย ต้มกินนี่เหนียวเหนียวเด้นี่ นี่ ประมาณหกฝักต้นหนึ่ง ข้าวโพดพันธุ์นี่ <laughs> หกฝักเจ็ดฝักเด้
หลายฟักแต่
หลายฝักคักยังวะ
อืม ไป
ต้มกินก็แซ่บ
ถามมาโชว์บังข้าวหลามบัดนี้ถาเบิ่งผลงานครับบัดนี้
แล้วแล้ว
นี่ เด บังข้าวหลามครับ ข้าวหลามสูตรยายพลครับ นี่เบิ่งหน้าตาเดี๋ยวสิปอกให้กินครับ เดี๋ยวจังปอกเนาะถามันเย็นในข้าวครับ ระหว่างนี้ยายพลปอกข้าวโพดไปก่อน <laughs> เอาบังน้อยๆเนาะ
มักข้าวโพดจั่งใดจั่งฝักตกอุบาทว์ซั้นเดะว่า
นี่บังลองบัง ดีครับ เรียบร้อยแล้วข้าวหลามเสร็จแล้วทุบจักบั้งแล้วบางอย่างนี่ ทุบตอนมันร้อนๆอาจสิบ่ติดเกียร์ปานใดครับ
อืม
นี่ หน้าตาข้าวหลามข้าวก่ำครับ นี่อาจสิบ่ติดเกียร์ปานใดดอก
หอมเนาะ
อ่า เรียบร้อยครับ หน้าตา อันนี้เป็น อีกสูตรหนึ่งครับ
อืม
สูตรเฮ็ดข้าวหลาม บ่แม่นสูตรเผาเนาะถ้าสูตรเผาก็สิเป็น
อืม
อีกอย่างหนึ่งครับสูตรเผาสิเป็นข้าวสารเอาข้าวสารเฮ็ดเนาะแล้วก็ไปนั่งเผา <laughs> อันนี้นึ่งเอาครับสูตรนึ่งเอา
นี่อยู่เกียก็ได้
มีเกียร์อยู่
อืม
ถ้าได้เย็นนะมันยังร้อน
อืมมันเลยเย็น
มาลองชิมกันเบิ่งครับ
ซีมนำกันเด้อบั้งข้าวหลามบัดนี้ เป็นจั่งใด
พอดีพอดีมันๆ
ยำปุดปัดปุดปัดเนาะ แซ่บอยู่ <laughs> กินหลาย
เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ เบิ่งคลิปอันนี้เป็น
อืม
บอกสูตรอีกสูตรหนึ่งสูตรเฮ็ดบั้งข้าวหลามครับ
มักกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
จั่งพ้อกันมื้อหน้า
<laughs> โตนสงสาร <laughs> ต้องพ้อกันคลิปหน้าสิ ยายพลก็สิ อยู่นำไปเรื่อยๆนะ
พยายามเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ
อืมพยายาม แหย่ไข่มดแดงก็สิไป หาแหย่สู่สู่กินว่าซั่นเถาะ
ไปจั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า